พุทธอุทยานวัดเขาศาลาอตุลฐานะจาโรนะทุกคนมาถึงแล้วนะคะ
อันนี้แค่ปากทางไปอีกเป็น2
นี่
กิโล
นี่ทางเข้าสวยมากอลังการ
ดู
พญา
จะเห็นอุโมงค์ต้นไม้ข้างหน้านะครับเพราะว่า
นี่นะ
จะเป็นการเนี่ยถ้าจะเดินขึ้นก็เป็นบันไดไอเป็นพญานาคเป็นอุโมงค์พญานาคเดินขึ้นไปข้างบน ครับนี่คู่ขนานกับถนน
ใหญ่นั่งแล้ว
คู่ขนานกับ
FC ที่เห็นเขียวๆนี่คือองค์พญานาคมีเป็นทางเดินนะ
เกล็ดพญานาคด้วย
เดินในลำตัวองค์พญานาคนะ กันแดดกันฝนได้นะทุกคนใครอยากเดินเดินได้เด้อจาริกจาริกจงกรมไปของเราจะขึ้นรถนะคะ
สวแล้วครับไขข้อไม่ดี
เข้าซุ้มประตูวัดแล้วนะจ๊ะ
ดูมองบรรยากาศด้านขวามือพุ่น
โอ้ยวิวสวย
ครับ
ทั้งหน้า
ไม่ใช่เทศเขมรนะ
อันโซเฟอร์บ่ต้องมอง
เรากินเราหรอกมาอย่างสิก็เมาแล้วครับ
วินมุกแล้ว
นี่แต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นอุโบสถที่
บริเวณในวัดแล้วนะทุกคน
เป็นอุโบสถที่ปฏิบัติธรรม
เอารถ
ตั้งแต่ก่อนนะแต่ตอนนี้ก็ จะขึ้นไป
อ๋อ
ข้างบนนี่ครับ
มีเจดีย์แก้ว
สถานที่สำหรับพระมหาจิต
โรคประสาทได้ไหม
ฮะ
แม่ใหญ่มาอย่างเงี้ยเดี๋ยว นี่เห็นไหม
โรคประสาทต้องมา
บรรยากาศขึ้นเขา
เป็นช้างเงินช้างทองนะครับ
ช่างทอง
บรรยากาศ
โอเค อันนี้